สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube แล้วก็ ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันสำหรับเรื่องราวของสโมสรแมนยูเรานะครับ เรื่องแรกเนี่ยมันเป็นภาพรวมครับ ภาพรวมของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมันก็รวมเรื่องของแมนยูด้วยนะครับ ซึ่งตามประกาศล่าสุดเนี่ยจากสกายสปอร์ตนะครับที่เขา ก็ได้มีประกาศมาอีกรอบหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาประกาศออกมานะฮะแล้วก็สกายสปอร์ตเนี่ยก็เล่นข่าวต่อเข้ามานะครับว่าตอนเนี้ย มีการประกาศว่าแฟนบอลเนี่ยจะได้รับการเข้าชมเกมในช่วงซีซั่นใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งมาตรการดังกล่าวเนี่ยโอเค อนุญาตให้เข้าชมได้แต่ว่าก็ต้องมีการควบคุมด้วย ซึ่งโอเคตอนเนี้ย ในเครือ สหราชอาณาจักรเนี่ยมันดูโอเคขึ้นนะครับแต่ว่ามันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็จะมีการ จำกัดหน่อยบางเรื่องแล้วก็อาจจะมีการสุ่มตรวจ ในเรื่องของโควิด สิบเก้า กันต่อไปตามมาตรการนะครับเรื่องของการควบคุมเนี่ยยังไม่เปิดให้สโมสรเป็นการควบคุมเอง จะมีหน่วยงานรัฐเข้ามาควบคุมให้ก่อนนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกกันไปว่ามันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มันมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาแบบเรื่อยๆไงทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่า เข้ามารับชมได้แต่ว่าต้องอยู่ในการควบคุมอยู่นั่นแหละนะครับซึ่งจะมีการสุ่มตรวจต่างๆครับอย่างเช่นเขาจะมีใบอนุญาตหรือว่าหลักฐาน ว่าเราเนี่ย ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับหรือว่ามีผลตรวจโควิด สิบเก้า ในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นลบเขาก็จะให้เข้าไปนะครับแถมทั้งมันยังมีแอปพลิเคชันที่รัฐบาลให้ลงใช่ไหมครับให้มีการยืนยันตัวตนต่างๆนะครับก็จะมีมาตรการที่ลดลงมาแต่ว่ายังไม่ได้ปลดล็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวเรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับก็จะทำให้แต่ละสโมสรเกมนัดเหย้าเนี่ยจะมีสีสันเพิ่มขึ้นนั่นเองก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปนะครับนะนี่คือภาพรวม ของข่าวเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของเนมายามาติชนะครับมีการให้สัมภาษณ์อย่างไรนะครับมาติชแข้งตัวเก่าของแมนยูเราเนี่ยก็วางเป้าหมายครับว่าแมนยูเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีแชมป์ติดมือให้ได้นะครับในช่วงซีซั่นใหม่นี้ครับ มาตินเนี่ยก็กล่าวว่าผมคิดว่าเราเนี่ยก้าวหน้าขึ้นมากเลยนะ เหมือนกับที่เราก็ทราบกันดีมาอยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้แชมป์ยูโรปาลีกในช่วงท้ายที่สุดในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปก่อนหน้านั้นครับ แต่ผมก็คิดว่าเราเนี่ยก้าวหน้าไปแล้วก็ทีมกำลังพัฒนาขึ้น ฤดูกาลนี้เราต้องลุ้นเรื่องของการคว้าแชมป์ทุกโทฟี่ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องได้แชมป์บ้างละ เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีถ้วยรางวัลติดมือได้แล้วสักถ้วยหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็หวังว่าจะเป็นเรื่องของงานที่ง่ายดายขึ้นสำหรับทีมที่กำลังกระหายชัยชนะนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มีความสุขกับทุกๆสิ่งที่กำลังดำเนินการไปอย่างเรื่อยๆหลังจากนี้นะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดนะตอนนี้นะครับก็คือทุกคนเนี่ยสามารถเห็นได้เลยครับว่าเรากำลังพัฒนาทีมขึ้นไปแบบเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้เรามีขุมกำลังที่กำลังดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราน่าจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ได้ในช่วงซีซั่นหน้า แล้วก็เน้นนะครับว่าต้องถึงเวลาแล้วที่จะต้องลุ้นแบบทุกโทฟี่หรือว่าทุกแชมป์นั่นเองนะครับ ก็ รอติดตามผลงานกันสำหรับแมนยูที่มีความอันตรายมากขึ้นทั้งเรื่องของการเสริมทัพก็ดูน่ากลัวด้วยนะสำหรับแมนยูเรานะครับ เราไม่ได้อวยนะ แต่ว่าก็เสริมทัพนักเตะชั้นดีทั้งนั้นด้วยนะครับ มันก็ต้องลุ้นได้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนเรื่องราวของจาดอนซานโชกันหน่อยนะครับ มีเรื่องราวหลังจากการฝึกซ้อมของจาดอนซานโชสามเรื่องด้วยกันหลังจากที่เขาได้มาลงฝึกซ้อมครั้งแรกกับสโมสรแมนยูนะครับ เรื่องแรกที่เราได้เห็นจากการฝึกซ้อมเนี่ยก็คือการต้อนรับจากโอเลกุนาโซชาครับ แล้วก็เรามี การเห็นภาพว่าความสัมพันธ์ระหว่างโอเล่กับจาดอนซานโชเนี่ยโอ้โหแบบเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็ยิ้มแย้มใส่กันเลยนะฮะยิ้มแบบไม่หุบเลยนะครับ แล้วก็โอเล่ก็เป็นกันเองเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันก็ทำให้เราได้เห็นว่าบรรยากาศการต้อนรับเนี่ยมันเป็นไปอย่างผ่อนคลายมากครับ กับการที่จาดอนซานโชเดินทางมาร่วมซ้อมกับ Manchester United เป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนเรื่องที่สองครับก็คือจาดอนซานโชเนี่ยโอเคตอนนี้เป็นการแยกซ้อมเดี่ยวไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้มีการร่วมซ้อมกับเพื่อน ซึ่งการร่วมซ้อมกับเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าการลงซ้อมหลักไปแล้ว แต่ว่าจาดอนซานโชเพิ่ง มารายงานตัวครั้งแรกวันแรกนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีการทดสอบเรื่องของความฟิตก่อนนะครับ แล้วก็ซ้อมเบาๆไปก่อน ซึ่งในระหว่างการฝึกซ้อมเดี่ยวเนี่ยแล้วก็มีทีมงานคุมซ้อมหนึ่งคนเนี่ยก็มีการส่งบอลกันไปส่งบอลกันมา แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยซานโชก็มีการโชว์ทักษะความสามารถเฉพาะตัวเล็กน้อยนะครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยคือของที่อันตรายของแมนยูเลยนะจาดอนซานโชสามารถสับขาหลอกหรือว่าทำให้แนวรับของฝ่ายตรงข้ามป่วนได้เลย ซึ่งทักษะนี้เราได้เห็นกันอย่างแน่นอนในสนามนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามครับก็คือรอยยิ้มบนใบหน้าของจาดอนซานโชครับที่เราได้เห็นจากภาพแล้วก็คลิปวิดีโอการฝึกซ้อมของจาดอนซานโชครั้งแรกนะครับ ซึ่งมันจะดีขึ้นไปอีกครับ ถ้าเกิดจาดอนซานโชเนี่ยได้พบกับ เพื่อนร่วมชาติอย่างแรดฟอร์ดอย่างลินการ์ดแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับหรือว่าลุคชอนะฮะที่เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษรวมทั้งเมสันกรีนวูดด้วยนะครับแล้วก็นักเตะคนอื่นด้วยในวัยเดียวกันนะฮะมันน่าจะเป็นเอ่อเรื่องของการแสดงความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็น่าจะเห็นรอยยิ้มของเจดอนซานโชเพิ่มขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับนี่คือสามเรื่องที่เราได้เห็นกันจากเจดอนซานโชเรื่องของการมาฝึกซ้อมครั้งแรกของนักเตะรายนี้นะครับรวมทั้งนักเตะรายใหม่อย่างราฟาเอลวารานเนี่ยก็ว่ากันว่านักเตะรายนี้ไม่ต้องการพักเพิ่มแล้วนะครับหลังจากที่ทำภารกิจเรื่องของเคลียร์เอกสารนู่นนี่นั่นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทางนักเตะก็จะมีการลงซ้อมเพื่อเตรียมสภาพร่างกายปรับตัวให้เข้ากับทีมได้ทันทีนะครับก็คือแบบต้องการทำงานเลยเดี๋ยวนั้นนะครับไม่พักเพิ่มแล้วแล้วก็เป้าหมายของเขาก็คือเขาต้องการมีส่วนร่วมถึงขั้นเป็นตัวจริงในเกมพบกับลีดยูไนเต็ดก็คือเกมนัดแรกของแมนยูนั่นเองนะครับแต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าโอเล่เคยแจ้งไว้นะครับว่านักเตะรายใหม่สองรายเนี่ยก็อาจจะต้องนั่งสำรองไปก่อนแต่ใครจะไปรู้นะฮะถ้าเกิดซ้อมแล้วฟิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีอาจจะเบียดมาเป็นตัวจริงในนัดแรกเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับก็รอติดตามกัน ส่วนแนวรับอีกหนึ่งรายที่เราปล่อยไปยืมตัวอย่างอัลเซลตวนเซเบ้นะครับก็ว่ากันว่า ขั้นตอนการย้ายทีมของอัลเซลตวนเซเบ้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าแอตตันมิลล่าเนี่ยนะครับถึงขั้นที่จะต้องยอมจ่ายค่าตัวค่ายืมตัวของอัลเซลตวนเซเบ้ถึงมูลค่าห้าล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับสำหรับการแลกมาการยืมตัวตวนเซเบ้หนึ่งซีซั่นด้วยกันนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยมันอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับจ่ายแค่ห้าล้านปอนด์เองจริงๆแล้วการยืมตัวเนี่ยจ่ายห้าล้านปอนด์ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าแอตตันมิลล่าเนี่ยแสดงความทุ่มเทแล้วก็อยากได้ตัวเซเว่จริงๆนะครับมันก็ เป็นผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะฮะทางวิลล่าก็ได้นักเตะที่เขาต้องการนะครับทางแมนยูก็ได้ในเรื่องของการปล่อยนักเตะไปเก็บประสบการณ์ซึ่งอยู่ในลีกสูงสุดของอังกฤษด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้เม็ดเงินอย่างที่แมนยูต้องการนั่นเองนะครับ ในเรื่องราวของอองโตนี่มาร์ซิยาลครับมีรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับค่อนข้างน่าสนใจมาก รายงานล่าสุดเนี่ยนะครับบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีแผนการปล่อยตัวอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับหลังจากที่หลายวันก่อนเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงว่าทางอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งอินเตอร์มิลานเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่ากำลังมองหากองหน้ารายใหม่อยู่เข้ามาแทนที่ลูกากูนะฮะที่เสร็จสิ้นเรื่องของการย้ายทีมไปร่วมทีม chelsea แล้วนะครับซึ่งทีเนี้ยมันก็มีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับว่าอินเตอร์มิลานเตรียมยื่นหรือว่าเตรียมที่จะยืมตัวแล้วก็ถึงขั้นที่มีการเล่นข่าวว่าแมนยูเนี่ยเคาะราคาแล้วอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านปอนด์นะครับแต่จริงๆแล้วก็ตามรายงานจากสกายปอร์ตเนี่ยก็คือทางมาร์ซิยาลยังอยู่ในแผนการนำทีมของโอเล่ในช่วงซีซั่นใหม่นะครับโดยที่แมนยูไม่มีความสนใจไม่มีความต้องการที่จะปล่อยกองหน้ารายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับก็พูดง่ายว่าแมนยูก็พร้อมให้โอกาสอองโตนี่มาร์ซิยาลต่อไปในช่วงซีซั่นใหม่นะครับสยบข่าวลือ การย้ายทีมไปก่อนนะครับเพราะว่ามีการรายงานจากสกายปอร์ตแล้วก็ หลายๆสื่อชื่อดังก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันด้วยนะครับนะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็มีรายงานจากสปอร์ตบิลนะครับสื่อดังของเยอรมันเนี่ยนะครับก็รายงานกันออกมาว่า Manchester United แล้วก็อาร์เซนอลสองทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยแสดงความสนใจที่จะซื้อตัวโตริโซครับมิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกที่นักเตะเนี่ยมีการรายงานออกมาว่าบอกปัดสัญญาฉบับใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยโอเคเพิ่งเสริมจาดอนซานโชไปราฟาเอลวารานไปนะครับซึ่งเป้าหมายต่อไปเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางไม่ก็ตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ย มีข่าวล่าสุดว่าทางโอเล่เนี่ยก็พับแผนการซื้อเคเดนทิปเปียไปแล้วนะครับเพราะว่าพอใจกับผลงานของเดียโกดาโลเป้าหมายแบ็คขวาก็ตัดไปมันก็เลยอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางที่แมนยูกำลังมองหาแข้งรายใหม่อยู่นะครับถึงแม้ว่าแมนยูยังมีมิดฟิลด์ที่คุณภาพดีอยู่แล้วก็ตามแต่ทางโอเล่ก็มองว่าต้องการเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับเผื่ออนาคตที่ป็อกบาย้ายทีมด้วยนะครับแล้วก็มันน่าจะเป็นโอกาสอันดีเนาะที่โตริโซเนี่ยตอนนี้สัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่คืบหน้าแมนยูก็อาจจะเข้ามาแทรกแซงนะครับแต่กระแสข่าวเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกับรีออนโกเรสกาหรือเปล่านะครับว่าโกเรสกาก่อนหน้านั้นน่ะก็ข่าวทำนองนี้แหละคือสัญญาไม่คืบหน้าแล้วก็ดึงแมนยูกับอาร์เซนอลเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แมนยูจะมีข่าวในเชิงแบบนี้นะฮะก็มองในเชิงที่อาจจะเป็นข่าวลือได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีการตีข่าวมาจากสื่อใหญ่อย่างสปอร์ตบิลก็ตามนะครับ ส่วนเรื่องราวของเดนเนสเจมส์นะครับมีอะไรน่าสนใจครับตามรายงานจากตูโต้เมกาโต้เนี่ยนะครับเป็นข่าว gossip นะเขาบอกว่าอตาลันตาทีมดังจากลีกอิตาลีเนี่ยกำลังมองหาตัวเลือกในตำแหน่งแนวรุกรายใหม่อยู่นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งตัวเลือกที่น่าจะเหมาะสมแล้วก็ตรงกับสเปคของพวกเขามากที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเดนเนสเจมส์นะครับซึ่งเราทราบกันดีครับว่าแมนยูเนี่ยไปเซ็นจาดอนซานโชเข้ามาครับทำให้ตำแหน่งของเดนเนสเจมส์เนี่ยก็รู้สึกแบบว่าไม่สามารถการันตีโอกาสการเล่นแบบสม่ำเสมอได้ทำให้โอกาสการย้ายของเจมส์เนี่ยก็มีโอกาสการย้ายทีมเหมือนกันนะครับซึ่งเรายังไม่ทราบว่าจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรแต่ว่า ว่ากันว่าก็มีหลายๆทีมที่สนใจที่จะดึงตัวเดนนี่เจมส์เหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งอตาลันตาก็อยู่ในทีมที่ให้ความสนใจหนึ่งในทีมนั้นนะครับ แล้วก็ในรายของซาอูเยเกสครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูก็ยังคงให้ความสนใจซาอูเยเกสมิดฟิลด์ตัวเก่งของแอตมาดริดอยู่นะแต่ว่าก็ต้องทำใจในเรื่องหนึ่งครับว่าตอนนี้แมนยูก็มีเรื่องของเม็ดเงินที่เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งไปซื้อซูเปอร์สตาร์มาสองรายใช่ไหมครับอาจจะไม่ใช่แบบจำนวนเงินมหาศาลแต่ว่าก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ว่ากันว่าถ้าเกิดแมนยูอยากได้นักเตะรายใหม่ แมนยูต้องทำการปล่อยนักเตะที่มีอยู่ในทีมก่อนนะครับต้องมีการโละเพื่อทำทุนก่อนเอาเงินส่วนที่ขายเนี่ยไปสมทบทุนกับเงินที่มีอยู่เพื่อไปซื้อนักเตะรายใหม่นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีการขยับอะไรมากมายเกี่ยวกับนักเตะขาออกไงเพราะฉะนั้นก็อาจจะหมดหวังก็ได้นะครับในการคว้าตัวซาอุยกิสมาเป็นมิดฟิลด์รายใหม่ของทางแมนยูนะครับแต่ว่ายังยืนยันได้ว่าแมนยูยังคงให้ความสนใจนะครับ ส่วนในรายของลูก้าโยวิชครับโอเคแหละเราทราบกันดีว่าโอกาสที่แมนยูจะไปซื้อกองหน้ารายใหม่ในช่วงซัมเมอร์เนี้ยก็น่าจะหมดลงแล้วนะครับจะไปว่ากันในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเนาะในเรื่องของกองหน้ารายใหม่นะครับแต่ที่มันน่าสนใจก็คือตอนนี้ลูก้าโยวิชที่ว่ากันว่าเรอัล มาดริดกำลังจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับกำลังดิ้นรนเกี่ยวกับการมองหาทีมใหม่อยู่ก็ อาจจะมาเป็น Manchester United ก็ได้แมนยูอาจจะไปร่วมแย่งชิงอาจจะไปติดต่อเพื่อสอบถามราคาค่าตัวหรือไปยืมตัวมาใช้งานเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดลูก้าโยวิชเอาฟอร์มตอนสมัยที่อยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตมาในช่วงที่ฟอร์ม peak ๆเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องทำใจนะครับว่า ฟอร์มการเล่นฟอร์มเก่งเนี่ยหายไปเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของ Lionel Messi ครับมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับแข้งรายนี้ฮะก็เคยเป็นข่าวกับแมนยูแบบอ้อมๆมาก่อนหลายวันก่อนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มี tier หนึ่งหลายๆท่านนะครับรวมทั้งสื่อดังๆก็มีการ confirm เรียบร้อยแล้วแหละนะครับว่า Lionel Messi มีการตกลงย้ายไปร่วมทีมเปแอสเชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะมีการตกลงข้อเสนอสัญญาสองปีบวกกับออปชั่นอีกสิบสองเดือนนะครับก็คือสองบวกหนึ่งนะฮะ มันก็อาจจะทำให้ Lionel Messi พอใจแล้วแหละนะครับในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาขนาดนี้แต่ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเม็ดเงินครับที่ทางเปแอสเชก็พร้อมที่จะประเคนให้นะครับก็เรียบร้อยนะครับเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์เรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยนู่นนี่นั่นออปชั่นนู่นนี่นั่นเปแอสเชไม่มีปัญหานะครับแต่มันก็อาจจะมีปัญหาบางส่วนก็คือเพดานค่าเหนื่อยของ เปแอสเชนั่นแหละที่เขาจะต้องเคลียร์นะครับว่ากันมากก็คืออาจจะมีการปล่อยนักเตะเยอะมากๆนะครับเพื่อทำให้เพดานค่าเหนื่อยลดลงนะครับแล้วก็เอาเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยที่เหลืออยู่เนี่ยไปทุ่มซื้อหรือว่าไปดึงตัว Lionel Messi ประเคนค่าเหนื่อยให้กับเมสซี่ไปถึงแม้ว่าเรื่องของค่าตัวไม่เสียแต่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมหาศาลเกินไป นะครับก็ต้องทำใจหน่อยเปแอสเชเขาจ่ายได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าอาจจะต้องเคลียร์บางเรื่องนะครับส่วนแมนยูเราก็ได้แต่หันมองนะครับคือแมนยูอาจจะไม่ได้มองมาหรอกแบบเป็นจริงเป็นจังนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มีตัวเลือกที่มีอยู่แล้วนะครับเมสซี่ก็น่าสนใจไหมก็น่าสนใจครับแต่ว่า เราทำใจในเรื่องของเม็ดเงินอยู่แล้วนะครับตั้งแต่แรกเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ